สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆ ว่ามีข่าวอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น รบกวนช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน และถ้าพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ
ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ PTT เดินหน้าซื้อ Alvogen ยู เอส ผู้ผลิตยาเฉพาะทางจากอเมริกาในมูลค่า หกร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ PTT บอกว่าตอนนี้ปิดดีลซื้อ Alvogen ยู เอส ผ่านบริษัท Lotus Pharma เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากทำตามเงื่อนไขในสัญญาซื้อขายครบหมด การซื้อขายก็มีผลสมบูรณ์ในวันที่ สาม เดือนธันวาคม ปี หกแปด Alvogen ยู เอส เป็นบริษัทที่ทำงานด้านวิจัย พัฒนา ผลิต แล้วก็ขายยากลุ่มเฉพาะทางในตลาดอเมริกา การเข้าลงทุนครั้งนี้จะทำให้ Lotus เข้าไปถึงตลาดสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดยาที่ใหญ่สุดในโลก แล้วก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ Lotus ในด้านการวิจัย การผลิต และการขายด้วย ส่วนเรื่องการปรับสัดส่วนหุ้นของ Lotus ที่ PTT ได้รับอนุมัติให้ขายหุ้นไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ของจำนวนหุ้นทั้งหมดผ่านตลาดหุ้นไต้หวันนั้น ตอนนี้บริษัทก็เริ่มทยอยปรับพอร์ตไปแล้ว ส่งผลให้สถานะของ Lotus เปลี่ยนจากบริษัทย่อยมาเป็นบริษัทร่วมภายในไตรมาส สี่ ปี หกแปด ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์กลุ่ม PTT ในธุรกิจไลฟ์สไตล์ที่อยากผลักดันการเติบโตของธุรกิจยาใน Lotus และให้บริษัทสามารถพึ่งพาเงินทุนของตัวเองได้มากขึ้น พร้อมสร้างประโยชน์ระยะยาวให้กับกลุ่ม PTT และสังคมไทยด้วย สุดท้ายที่ประชุมคณะกรรมการของ Lotus ก็มีมติไฟเขียวให้เข้าซื้อหุ้น Alvogen ยู เอส ทั้งหมด ผ่านบริษัทลูกของ Lotus ในสหรัฐ โดยประเมินมูลค่าผู้ถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ มากันที่ข่าวต่อมา เค ที บี เปิดยุทธศาสตร์ ห้า ข้อ ดัน ROE แตะ สิบเปอร์เซ็นต์หนุนงานรัฐและคืนรายได้ระดับแสนล้าน เค ที บี เล่าว่าตอนนี้บทบาทของธนาคารต้องทำสองอย่างควบกันเลยนะคะ ทั้งเป็นแบงก์พาณิชย์ที่ต้องแข่งขันในตลาดการเงิน และยังต้องเป็นกำลังสำคัญช่วยภาครัฐผลักดันนโยบายต่างๆ ให้ถึงมือประชาชน โดยเฉพาะช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา ที่ธนาคารต้องทำงานหนักมากขึ้น ผู้บริหารฝั่ง retail ของ เค ที บี บอกว่า ในมุมแบงก์พาณิชย์ก็ต้องทำทุกอย่างให้แข่งขันได้ ทั้งบริการทางการเงินและโซลูชันต่างๆ แต่ในอีกบทบาทหนึ่ง เค ที บี ก็ต้องตอบโจทย์ภาครัฐด้วย เพราะถือว่าเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยขับเคลื่อนประเทศ หนึ่งในความสำเร็จใหญ่ๆ ก็คือแอปเป๋าตังที่ใช้ช่วงโควิด ซึ่งตอนนี้มีคนใช้มากกว่า สี่สิบ ล้านคนแล้วค่ะ ยังรวมถึงแอปถุงเงินที่ช่วยร้านค้าต่างๆ ด้วย ตอนนี้ เค ที บี ก็อัปเกรดเป๋าตังเพิ่มฟังก์ชันเยอะมาก ทั้งซื้อพันธบัตรรัฐบาล หรือเช็คสิทธิ์สุขภาพผ่าน Health Wallet ส่วนฐานลูกค้าทั้งธนาคาร รวมกันตอนนี้มากกว่า หกสิบสาม ล้านคน ทั้งจาก Mobile Banking เป๋าตัง ไลน์ และร้านค้าถุงเงิน ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้โครงการรัฐเข้าถึงคนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะคนที่ไม่ถนัดดิจิทัล ในฝั่งผู้ถือหุ้น เค ที บี เองก็โตแรงเลยค่ะ Market Cap โตประมาณ สาม เท่าเมื่อเทียบกับ สี่ถึงห้า ปีก่อน และถ้าดูตัวเลขสิ้นปี หกสิบเจ็ด ธนาคารก็คาดว่ากำไรสุทธิจะอยู่แถวแถว สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งใกล้เคียงกับแบงก์ใหญ่รายอื่น ๆ แล้ว ช่องว่างกำไรที่เคยห่างก็ปิดลงเรื่อย ๆ ส่วนเรื่องผลประโยชน์รัฐ กระทรวงการคลังที่ถือหุ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้กำไรส่วนเพิ่มจากมูลค่าหุ้นที่ขึ้น จาก แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทในปี หกสิบสาม มาเป็น สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท และที่สำคัญ เค ที บี ยังคืนเงินให้ประเทศ ผ่านค่าธรรมเนียม FIDF ภาษี และเงินปันผล รวมมากกว่า แสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา เรื่องคุณภาพสินทรัพย์ก็ปรับดีขึ้นด้วยค่ะ เอ็น พี แอล ลดจาก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในปี หกสิบสาม เหลือราว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และถ้าตัดสินเชื่อรัฐที่เสี่ยงต่ำออก เอ็น พี แอล ลดจาก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์เหลือ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์เทียบชั้นแบงก์พาณิชย์รายอื่นได้เลย ผู้บริหารฝั่ง Product กับ Solution ก็เสริมว่า เค ที บี ยังเจอโจทย์ใหญ่ระดับโลก ทั้งภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิอากาศ สังคมสูงวัย การย้ายเมือง และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนพฤติกรรมคนแบบรวดเร็ว ธนาคารเลยตั้งเป้าดัน อาร์ โอ อี ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี หกสิบแปด เพื่อเพิ่มมูลค่าหุ้น และวางยุทธศาสตร์ ห้า ข้อในการเดินหน้า ยุทธศาสตร์หลักก็จะเน้นใช้ความสัมพันธ์กับหน่วยงานรัฐ เพื่อสร้างรายได้ ช่วย เอส เอ็ม อี และรายย่อยให้เข้าถึงบริการดีขึ้น พัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ๆ อย่าง WealthTech Virtual Banking และบริการ Banking as a Service รวมถึงสินค้าเพื่อแนวทาง อี เอส จี พร้อมทั้งยกระดับบริการลูกค้าทุกขั้นตอนให้ทันสมัย เร็ว ปลอดภัย แล้วก็เชื่อมกันมากขึ้น โดยเร่งดิจิทัลกระบวนการต่างๆ ใช้ข้อมูลมากขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งรายบุคคลและธุรกิจผ่านช่องทางดิจิทัล อีกส่วนคือเร่งพัฒนาเทคโนโลยีและข้อมูล เพื่อเสริมความมั่นใจลูกค้าที่ใช้บริการของธนาคาร และก้าวสู่โหมด Personalized Banking อย่างเต็มตัว สุดท้ายคือการขับเคลื่อนวัฒนธรรมการทำงานใหม่ ทำให้พนักงานกล้าเปลี่ยน กระฉับกระเฉง พร้อม Upskill และ Reskill โดยเฉพาะทักษะด้านดิจิทัล เพื่อให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบค่ะ
มากันที่ข่าวต่อมา เอส เอ็น เอ็น พี เปิดตัวเครื่องดื่มไฮบริด เจเล่เยลลี่โซดา ลุยจับกลุ่ม Gen Z แบบจัดเต็ม ศรีนานาพรเขาปังมากค่ะ รอบนี้หยิบไอเดียใหม่มาปั้นเป็นเครื่องดื่มไฮบริดในชื่อว่าเจเล่เยลลี่โซดาที่เอาความหนึบของเยลลี่เมื่อร่วมกับความซ่าของน้ำอัดลมในขวดเดียว คือเปิดมาก็ว้าว เคี้ยวคำแรกก็คือโดน เหมาะกับไลฟ์สไตล์วัยรุ่นที่ต้องการอะไรที่มันสนุก และแชร์ลงโซเชียลแล้วดูดีแบบสุดๆ คุณวิโรจน์วชิระเดชกุล รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสของ เอส เอ็น เอ็น พี เขาบอกว่าตอนนี้ตลาดเครื่องดื่มช่วง แปด เดือนแรกติดลบ เพราะหน้าร้อนปีนี้มันร้อนน้อย และร้อนสั้นกว่าปกติทำให้น้ำอัดลมหดตัวไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ตลาดเยลลี่พร้อมดื่มนี่สวนกระแสเลยนะ คาดว่าปี หกแปด จะโต สี่เปอร์เซ็นต์เป็น สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท และปี หกเก้า จะโตต่ออีก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามพันสองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท เพราะคนยังอยากลองของใหม่ตลอดเวลา ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงเลือกปั้นหมวดสินค้าใหม่ทำเจเล่เยลลี่โซดาออกมา ซึ่งเปิดตัวมาด้วย สาม รสชาติที่คนไทยชอบ คือสตรอเบอรี่โซดา ส้มโซดา แล้วก็ mixed fruit ครีมโซดา ราคาเข้าถึงง่ายแค่ สิบ บาท จับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและวัยรุ่นแบบตรงๆ กลยุทธ์ของเขาก็คือ ต้องการสร้างโมเมนต์สนุกทันที แชร์แล้วดูดีทันที เพราะตอนนี้ความรู้สึกของผู้บริโภคมันสำคัญมากกว่าคุณสมบัติของสินค้าอีกค่ะ โดยเขาเลือกใช้ TikTok เป็นพื้นที่หลัก ปั้นคอนเทนต์ที่เล่าเรื่องประสบการณ์มากกว่าการขายตรงด้วย รวมถึงมีอินฟลูเอนเซอร์หลายภูมิภาคมาช่วยดันทำให้รีวิวจริงเกิดเร็ว คนลองของก็เพิ่มไว และกลายเป็นหลักฐานทางสังคมที่ช่วยดันกระแสได้แรงกว่าโฆษณาแบบเดิม เป้าหมายของ เอส เอ็น เอ็น พี ไม่ใช่แค่ยอดขายนะ แต่ต้องการให้คนรู้สึกกับเจเล่เยลลี่โซดา และให้กลายเป็นแบรนด์ที่สร้างกระแสได้จริงในระดับประเทศ ซึ่งตัวสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวผลักภาพลักษณ์ของบริษัทให้ทันสมัยขึ้น และปูทางไปสู่สินค้าไอเดียนวัตกรรมใหม่ๆ ในอนาคตด้วยค่ะ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ